สังคมก้มหน้าวิถีชีวิตยุคดิจิทัล ในปัจจุบันสังคมก้มหน้าคือพฤติกรรมที่ทำให้ผู้คนใช้เวลาอยู่กับโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ จนส่งผลกระทบต่อการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคล มีหลายปัจจัยทำให้เกิดพฤติกรรมนี้กลายเป็นเรื่องปกติ เช่น สื่อสังคมออนไลน์ เกมออนไลน์ การทำงานที่สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา ซึ่งต่างจากสมัยก่อนที่การพบปะพูดคุยกับผู้อื่นต้องเกิดขึ้นต่อหน้า และการติดต่อระยะไกลต้องใช้โทรศัพท์บ้านหรือจดหมาย ซึ่งเปรียบเทียบกับพฤติกรรมของผู้คนในสมัยก่อน ในด้านของการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม สมัยก่อนผู้คนมีปฏิสัมพันธ์ต่อหน้ากันบ่อยขึ้น มีการพบปะสังสรรค์ การพูดคุย และการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายผ่านการสัมผัสทางอารมณ์โดยตรง แต่ในขณะที่ปัจจุบันผู้คนอาจสื่อสารกันผ่านข้อความ การกดไลค์ หรือแชทออนไลน์ ซึ่งแม้จะทำให้การสื่อสารสะดวกและรวดเร็ว แต่ก็อาจขาดความลึกซึ้งและความอบอุ่นในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ ส่วนการใช้เวลาว่างและการพึ่งพาอุปกรณ์ เมื่อก่อนเวลาว่างอาจใช้ไปกับการเล่นกีฬากลางแจ้ง การอ่านหนังสือ หรือการทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัว แต่ในปัจจุบันการใช้เวลาว่างเปลี่ยนไปโดยการมีมือถือหรืออุปกรณ์ต่างๆเป็นจุดศูนย์กลาง ซึ่งอาจทำให้ผู้คนสูญเสียความเชื่อมโยงกับสิ่งรอบข้าง และยังเพิ่มโอกาสที่จะเกิดปัญหาสุขภาพ เช่น อาการปวดตา และปัญหาทางอารมณ์ที่เกิดจากการใช้เวลาบนโซเชียลมีเดียมากจนเกินไป ทำให้เกิดผลกระทบทางอารมณ์และจิตใจ การเสพติดสังคมออนไลน์และการรับข้อมูลที่หลั่งไหลเข้ามาตลอดเวลาอาจสร้างความเครียดและการเปรียบเทียบที่ไม่จำเป็น แต่ในขณะที่สมัยก่อนการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและอยู่กับความเป็นจริงทำให้คนมีสุขภาพจิตที่ดีกว่าและไม่ต้องรับมือกับข้อมูลที่มากจนเกินไป ในมุมของผมมองว่ายุคสังคมก้มหน้ามีทั้งข้อดีและข้อเสีย คือการพัฒนาทางเทคโนโลยีช่วยให้การสื่อสารสะดวกและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น แต่การใช้เทคโนโลยีสื่อสารมากจนเกินไปจะส่งผลเสียต่อผู้ใช้งานและคนรอบข้างได้ ดังนั้นเราควรใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสมเพื่อไม่ให้กระทบต่อตนเองและคนรอบข้าง